สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับหมูอ้วนแล้วก็ สามีของหมูอ้วนนะคะ ทุกคนก็คือวรวิทย์นั่นเองนะคะ ก็บางทีอะหลายๆคนยังไม่เคยเห็นสามีของหมูอ้วนใช่ไหมคนนี้เลยค่ะทุกคน คนนี้คือสามีของหมูอ้วนนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยหมูอ้วนแล้วก็วรวิทย์นะคะ เราจะไปไหนกันวรวิทย์
ไปซ่อมรถ รถยังแบนอยู่บ้านจง
<laughs> ก็คือเมื่อวานที่วรวิทย์ลงคลิปไปนะคะ ที่เราไปช่วยกันเ, เกี่ยวข้าวนะคะวรวิทย์ขึ้นไปนี่คือล้อยางแบนนะคะ ทุกคนก็เลยต้องทิ้งทิ้งรถวรวิทย์ไว้ที่บ้านพี่จง แล้วก็ ขับรถหมูอ้วนกลับบ้านนะคะ แล้วก็หมูอ้วนเนี่ยไปขับรถแม่นะคะ แล้วก็แม่ก็กลับบ้านกับครูสารเขานะคะ วันนี้เราสองคนก็อัดรถหมูอ้วนมาเลยสองคน แต่ หมูอ้วนเนี่ยกลัวรถพังนะคะ ก็เลยจากนี่ไปหมูอ้วนก็จะต้องเดิน แล้วก็เอาสัมภาระทุกอย่างให้วรวิทย์แบกแล้วก็วรวิทย์ขับรถขึ้นไปคนเดียว ใช่ไหมวรวิทย์ขึ้นไปเลยตอนเนี้ย
ไปเลยเนาะ
ไปเลย
ไปเดินมาด้วย
โอเค หมูอ้วนก็เลยต้องเดินนะคะ วรวิทย์นี่อย่างชิลนะคะทุกคน ว้าย อันตราย <laughs> น่ากลัวมาก โอ้รู้สึกว่าจะมีรถใครมาตกล่องอยู่ตรงนี้ แต่คิดว่าน่าจะเป็น เออน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะทุกคน น่าจะสไลด์ถลายลงมา โอ้ต้นข้าวโพดมันสูงนะคะทุกคนบังวรวิทย์หมดเลย โอเคเดี๋ยวหมูอ้วนเนี่ยก็จะ เก็บแรง ไว้เดินทางไปที่บ้านพี่จงแล้วนะคะทุกคน เดินแค่นี้ก็หอบแหบแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนหมูอ้วนก็ขึ้นมาถึงไร่แตงตอนนู้นที่หมูอ้วนเนี่ยเคยมาปลูกแตงไว้นะคะ ซึ่งหมูอ้วนคิดว่า ดินตรงนี้เนี่ยมันไม่ดีนะคะเพราะว่าหลังจากที่หมูอ้วนปลูกแตงไม่ได้นะคะ แม่ก็มาปลูกเป็นข้าวโพดนะคะทุกคนแล้วก็ มีต้นแตงนิดๆหน่อยๆแต่ว่า ต้นแตงก็โตไม่ไหวนะคะแล้วก็ต้นข้าวโพดก็ โตไม่ไหวเหมือนกันนะคะมันออกมันแบบ ทุกคนดูนี่ ต้นมันเล็กนิดเดียวนะคะมันไม่โตเลย แต่เหมือนมันจะเริ่มแก่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ฟางเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะคะเล็กนิดเดียว ต้นข้าวโพดมันไม่ดีเลยนะคะทุกคนดู ไม่ดีเลย ตรงนี้นี่คือมันเล็กนิดเดียว ก็ว่ากันไปนะคะ แสดงว่า เอ่อ ไม่ใช่เพราะว่าหมูอ้วนเนี่ย ปลูกไม่ได้นะคะ แต่ว่าดินไม่ดีนะคะ เพราะว่าแม่เป็นคนปลูก แล้วแม่ก็มาดูแล ตลอดนะคะ ทุกคนมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ โอเค เดินกันต่อเลยค่ะทุกคน ใกล้ถึงแล้ว หมูอ้วนเนี่ยมาใกล้ถึงบ้านพี่จงแล้วนะคะ ทุกคน เช้านี้บรรยากาศสดชื่นมากเสียงนก การ้องจิ้ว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 เสียงดังทั่วเลยนะคะ ทุกคน เสียงจิ้งหรีดก็ยังมีอยู่นะคะ ตอนนี้ วรวิทย์ก็คือ ซ่อมรถแล้วนะคะ ตอนนี้ ซ่อมเสร็จแล้วเหรอวรวิทย์
ยังกำลังจะจอดอยู่เนี่ย
<laughs> นึกว่าซ่อมเสร็จแล้ว พี่จงก็กำลัง ทำกระทออยู่ใช่ไหมพี่จง อืม พี่จงกำลังทำกระทออยู่นะคะ หมูว่าเนี่ยเพิ่งเดินมาถึงนะคะทุกคนแม่ก็เดินมาถึงแล้วแม่เดินไวมาก <laughs> มาไวมาก นี่เลย วรวิทย์ก็จะซ่อมรถวรวิทย์อยู่ตรงนี้นะคะอืมอย่าฉีอ้วไอ้ฉีโตจัวเลย
ตัวไล่จ้ะ ตัวไล่จ้ะ
มีหนอนด้วยหนอนเกาะล้อรถด้วย นี่นะคะทุกคนให้ดูล้อ
นอนเจาะล้อรถ
อืม
เจาะ
เกาะ
อ๋อ
นี่ไงเห็นไหมหนอนเนี่ย จะจับแล้วเนี่ย ไหนดูล้อสิมันพังไงดูทุกคนดู
ยางแบนแล้วก็บดมา
มัน เออ มันแบนแล้วก็วรวิเนี่ยบดมานะคะทุกคนดูล้อเนี่ยมันแตกหมดเลย ขอบขอบนี่คือแตกหมดเลยนะคะทุกคนดู
ถ้าไม่บดอะไม่แตกละแต่ว่าบด บดลงร่องมา ไม่รู้ว่ามันจะทิ่มยังไงเนี่ย
ดู ดูดิมันจะหักอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> เป็นหมดเลยเนี่ย
โอ้ยวรวินี่ขี้ดื้อจริงๆเลย แบนก็จอดทิ้งไว้เลยมันต้องขับแล้ว
ขี้เกียจเดินไง
มันหักมันมันแบบมันจะหักหมดแล้วนะคะทุกคนนี่
บด
ฝั่งนี้นี่คือโอ้โหนี่ขี่ได้แล้วมั้ง ขี่ได้เหรอ
นี่เดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนยางดูก่อน
อืม ช่างวรวิทย์มาถึงไล่พี่จงแล้วนะคะทุกคน <laughs> เอ้ยช่างเอ้ยช่าง วรวิทย์ก็ซ่อมรถอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน หมูอ้วนเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจวรวิทย์นะคะ <laughs> กินขนมรอวรวิทย์นะคะทุกคน
จะไม่ใจอะไรอย่างนี้
มีกล้วยหนึ่งหวีอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
มันรัก สั่งรักเราให้ดูอีกที มาเริ่มต้นใหม่
วรวิทย์ซ่อมรถไปเด้อ
โอเค
จะไปช่วยแม่เกี่ยวข้าวละ
รีบเลย
อืม ไปแล้วนะ ระหว่างที่รอวรวิทย์ซ่อมรถนะคะทุกคน หมูอ้วนเนี่ย ก็จะไปช่วยแม่เกี่ยวข้าวนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวที่เราเกี่ยวกันเมื่อวานนะคะทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำ ซึ่งก็มี หลายๆคนเนี่ยทักมาแล้วแต่ หมูอ้วนเนี่ยยังไม่ค่อยว่างตอบแชทนะคะ ต้องรอที่หมูอ้วนยังไม่ตอบเนี่ยเพราะว่าหมูอ้วนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า ข้าวที่เราเกี่ยวอันนี้เนี่ยเราจะแบบพร้อมขายได้เมื่อไหร่นะคะ ทุกคนใจเย็นๆรอหมูอ้วนด้วยนะ เพราะว่า หมูอ้วนเนี่ยถ้าพร้อมแล้วหมูอ้วนเนี่ยจะรีบทับกลับไปทันทีเลยนะคะ เพราะว่าฝนเมื่อคืนฝนลงด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็หนักด้วยนะคะ ต้องรอข้าวแห้งแล้วก็ต้องมาเก็บไปตีอีกนะคะ ทุกคนรอตีเสร็จก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็น ข้าวที่เราเกี่ยวเสร็จแล้วเมื่อคืน เออเมื่อวาน ก็ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวดอยอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน นู่นเลยก็จะเหลือนิดหน่อยอยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะทุกคน ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ แต่เสร็จไม่เสร็จสักทีนะคะ <laughs> เหลือนิดเดียว นี่อยู่ริมๆนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนกับแม่ก็จะช่วยกันเกี่ยวนะคะ ทุกคน แล้วก็พอเกี่ยวเสร็จเนี่ย เราค่อยกลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้วรวิทย์น่าจะซ่อมรถเสร็จแล้วนะคะทุกคนนู่นขับรถมาแล้ว เป็นไงบ้าง ได้แล้วใช่ไหม มาช่วยเกี่ยวข้าวเหรอ จริงปะเนี่ย <laughs> ใกล้เสร็จแล้ว ถ้าขึ้นมาถึงก็น่าจะเสร็จพอดีใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคน อีกนิดเดียวว้าว เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ วันนี้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคน วันนี้หมูอ้วนแล้วก็แม่เนี่ยมาตบท้ายเลย วันนี้หมูอ้วนแล้วก็แม่เนี่ยมาเก็บตกท้ายนะคะทุกคนมาเก็บตกเลย เดี๋ยวหมูอ้วนก็จะให้ดูนะคะว่า เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะนี่ เธอเหรอ อ๋อแม่ก็จะเก็บไปไว้ไล่ข้างล่างนะคะไล่ข้าวข้างล่างนะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนหมูอ้วนกับแม่เนี่ยก็เกี่ยวข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปที่บ้านพี่จงนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนเนี่ยจะพาทุกคนมาดูว่าวรวิทย์เนี่ยทำอะไรอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้ วรวิทย์ก็คือนั่งชิวๆนั่งรอชิวๆใช่ไหม สรุปขี่ได้ไหม
สบาย
ไปเลย มาดูอุปกรณ์ซ่อมรถของวรวิทย์ซิมีอะไรบ้าง
มีอะไรเนี่ย
มีแค่นี้เหรอ
มีแค่ปัจแจแล้วก็งัดยางแค่นั้นแหละ
มีแค่นี้เหรอ
เออแล้วก็สูบยาง
หืม สูบยางก็ใช้ได้ใช่ไหมนี่
ใช้ได้
สุดยอดมาก นี่เวลาเราเข้าป่านี่เราเอาแต่อันนี้ไปก็ได้แล้วใช่ไหม
อืม เอานี่เอาสูบแล้วก็เอายางในเปลี่ยนแค่นั้นแหละเวลาเข้าป่ายางแบนแล้วก็งัด
อืม แล้วก็เปลี่ยนเลยใช่ไหม
เปลี่ยนยางอืมแต่ว่ามันต้องเยอะหน่อยนะเพราะว่า รถบางคันอะใช้ขนาดไม่เท่ากัน
อืม ก็แบกของใครของมันไปเจ
อืมแต่หลักๆอะจะเป็นสิบเจ็ดกับสิบสี่นะครับ
<laughs> ใช่
เจ็ดสิบสี่สิบสองอะไรเงี้ยสิบเก้าอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้
อืม เพราะว่ารถของเราเนี่ย หมูอ้วนบอกเลย บนดอยเนี่ย ไม่มีใครซ่อมเลยนะคะทุกคน นอกจากพวกร้านซ่อมที่มันใหญ่ๆหน่อยใช่ไหม เพราะว่าเอาไปให้เขาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางในเนี่ยไม่มีใครซ่อมเลยนะคะทุกคน สุดท้ายก็ต้องมาอยู่จบกับช่างคนนี้นะคะ
ก็มีอยู่พวกร้านอะไรต่างๆก็มีแต่บางทีไปเขาก็ไม่อยู่อะไรอย่างงี้
อืม
บางทีซ่อมก็แพงนะครับเราซ่อมเองดีกว่า
อืม
ยางอะเราสั่งมาเส้นละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแค่นี้นะครับแล้วแต่ขนาดแล้วแต่บางร้านบางยี่ห้อนะครับแต่ถ้าเราไปเปลี่ยนอะ
อืม
พวกเวฟเนี่ยก็ร้อยร้อยยี่สิบแล้วนะครับเส้นหนึ่งแต่ถ้าเราไปซื้ออะ สี่สิบ ห้าสิบ แค่นี้นะครับมันถูก
อืม
กว่าสองเท่านะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ เราทำเป็นเราก็ทำเอง ถ้าเราทำไม่เป็นเราก็เอาไปให้ช่างนะครับ
จบที่ช่างใช่ไหม
<laughs> แต่ว่าถ้าเราทำเองประหยัดกว่าเยอะ
แต่ส่วนใหญ่ ใช่ แต่ส่วนใหญ่หมูอ้วนเนี่ยจะหาร้านซ่อมไอ้รถอันนี้ไม่ค่อยได้ เขาบอกไม่มีเครื่องมือนะคะทุกคน
อืมมันเป็นรถแปลกๆไง หลักๆอ่ะเขาจะซ่อมพวกเวฟพวกอะไรพวกนี้แค่นั้น
เว็บอืม ใช่
แต่พวกอย่างเงี้ยมันแบบโอ้ยรถอะไรอย่างนี้นะครับเขาไม่เคยซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนก็แบบโอ้ยไม่รับอะไรอย่างเงี้ยนะครับง่ายๆเหมือนกัน
แต่จริงๆมันก็เหมือนกันหรือเปล่า แต่เขาแค่ไม่กล้าเนาะเขาไม่กล้าเสี่ยงแต่ทำล้อพัง <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อคืน
แต่ว่า ก็ไม่ยากหรอกก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืม นี่รถวรวิทย์ก็คือขี่ได้ใช่ไหม
ไปกลับบ้าน
อ่ะ ไปเดี๋ยวหมูอ้วนแล้วก็วรวิทย์จะกลับบ้านกันนะคะทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยหมูอ้วนก็พาทุกคนมา เอารถวรวิทย์กลับบ้านนะคะ แล้วก็ไปช่วยแม่เกี่ยวข้าวตกท้ายอีกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวหมูอ้วนกับวรวิทย์เนี่ยเราก็จะเดินทางกลับบ้านละ ส่วนแม่เนี่ยเดี๋ยวแม่ก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะคะ เพราะแม่เอารถจอดไว้ฝั่งนู้นนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวหมูอ้วนก็จะขอตัวลากลับบ้านกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
中节了，中去了。